Die Guten Abend! Guten Abend! Guten Appetit, Thirak. Ja! Wir haben fried, fried rice. Wir haben heute gemacht, ne? Ha, ich werde mal ein bisschen Zitronensaft. Mm. Ist der scharf? Ist scharf heute? ist er scharf. Ich habe so โม no โ s มเผาเอ่อเวริ hmm. ka, uh, ur, mm ่มเผาเวร s o ม r าโิดน้ำยน้องมาบคเ a อนอดปากกาอ่านำเสนอค่ะสลัดอโวคาโดน่ากินเนอะเครื่องปรุงกันง่ายๆค่ะมิ้งนำสซมนำมะนาวากาน้ำมันอ่โอลีฟออย เกลือกับพริกไทยค่ะคือจะใช้ผักชีเนาะค่ะผักชีเขาว่ยันดหรอแต่ใส่ผ mm ักชีพรีแดงเกลือเทศอะโวคาโดับเต่งังจพรีแดงทังก็พีแดง i ส o ู o ตขอโนดทอดห้อง huh? ค่ะง่ายๆค่ะกองกินง่ายๆมีซ้ำนี้ต่อเลยค่ะ บีบน้ำมะนาวเรียบร้อยชิมกันข้าวผัดเราต้องอัดสแนดวิดีโอซุปอันกบวยเห็นหัว back to the r o o t s ข้าวผัดง่ายๆค่ะข้าวเหลือหมูบ้านและจะเอ็กซ์โอมาเทีเอาันบิชเช่น พิสจีนินชซอสกชิลี่หรืออะมาทก็น้เนาะใช่ซอสน้ปลาชิลีมาชิลีหมใมีชิลหใไม่ไหชิลหใช่ไ i ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไห่ช่ไ่ไม่ช่ช่ไห่ใหมเพ่่ไหมีน้ให้เพ่ อ๋อเ oh, พิ่งถามหาน้ำพริกน้ำปลาเฟ t e ์ช่ h ยถอดมิชไม้ที่เบียร to ูทที่ I think a bacon is more salty fora bacon must be saltyonly mm. re bacon is salty ใครขยันเปิ้งกินเข้มหลายพดซอบน้ำปลาน้ำพริกอันมูซาเน่เบคอนซเล็สขึ้นม Bacon, เบคอนนี่ย็เข้มน้อยอยู่แล้วค่ะแค่ตัวิสิลลาเมนพรามิทิทโมิชิลีมิชิลี <you> like? ่นีเป็นอปเซ็ตถ้อยู่ไอีซี่เ็สน้ำพริกให้เพิ่นกันด้วยค่ะ ได้ค yeah, ่ะตอกแหวนกินสบายดอกเอ้าน้ำพริกน้ำปลาค่ะน้ำพริกน้ำปลาน้ำพริกเอ่อก็จะมียังไงน้ำปลาน้ำตาลก็พริกแห้งพริกสดแค่นี้ค่ะสเปกชวลน้ำตาลใส่ละลายเลยน้ำตาลใส่ก็น้ำปลาใส่พริกเอ็มวีได้สูช่าฟที่ฉลนหัวน้หรือกานิค Warum nicht in der Mitte? Mhm. Mhm. Kann man mit nicht bei mhm. Für die ist oh, das ein Das ist eine schöne Fischsoße. Mhm. So, nochmal Fischsoße herausgepackt und ein paar Schilf. Gucken mhm. wir mal, ob wir unsere Leute noch ein Tränchen verquetschen können. เขาพัดมีเห็ดชาปยองกับดอกดอกประกาศหาไปหลวกก่อนะคะไฟมาพัดกับเขา

มือพริกไปตอนไงะสะลรัด <c oughs> น้ำเสนอนะคะสะลรัดรัลังห้ <c oughs> อมแดงอะโวโคาโดมะเขือเทศแตงกวาใบผักชีค่ะจะร่วมกันหลายอย่างแทบมีหอดพริก เราต้องจัดจานอะไอยัางนี้งามค่ะมันบานกินกันเองสองคอนถ้ามีแขกมากก็จะจัดจานงามๆแล้วกินกันเองสองคอนก็ซ้ำเนียค่ะเสวอแลยเกล่าสวยเลยเปล่าใช Maar Fabio, daarbij. We hebben meer rijden, twee in de pan. Ik ben weer gefütterd. De portie Portion. Morgen früh op de De kleine zit maar weer. ook de Beten is lekker. En lekker. Na, hier, der, der rote Reis ist auch als Weitreis gut, ne? Mhm. Mm Was macht Frau Deng? rote Eberli, das ist ein ja. sehr, sehr ดเดลมา27องศานะคะฮอนอยู่ค่ะเห็นคนใส่เสื้อหยืดเก่งขาสันน่นยางมือแหลกน่ะที่เห็นคนใส่เสื้อหยืดหลายๆบ่มีคนบ่มีแขนยาวร้ายค่ะ่วนนอยเขาสอบตากแดดตัดสินงานเล็กๆด่วน อืรอร่วเหนียวอ่ะเอาเขาเพิ่ม <c oughs> ขอพัดในกระทะเพิ่ม You can bring all. Oh uh oh. can bring all in the pan. Hm? Finish. Finish the pan? No. Oh oh. Oh. Wow, here seht ihr mal, mm -hmm. was die Mann hier gemacht hat. Lecker sideways. Bisschen Blumenkohl dabei. Hm. พัดพักใส่เขาหรือว่าพัดเขาใส่พักก็บ <c> ม <oughs> ่พัดพักอะไรใส่เขาามากลัวเพราะว่าเขาไม่หน่อยก็พัก Haben wir ihn So. Das war ein bisschen anschärfen, ne? Ein bisschen schlimm sein. bisschen. Ich will ja nicht sterben, aber Ein bisschen schlimm sein. <laughs> ผัดพิก้อนังแซบรกินสลับที่เด้อ

Meine Hände sind da. Da, da, da. So, Blin, komm. Dann sehen wir, komm, wir fangen P. Dann nehmen wir das da raus, fangen wir Und dann sieht das halt ja so aus, als ob das Video gestellt ist. Ne? Hm. Oh, das Video ist gestellt. Oh, oh, Fake News. Wow. Fake Mutbank. mọc bằng cửa càng kim cho kim cho lưu kim hò. oh yeah. Okay, đấy. Man. Sehr gut für die Verdauung. กระบาะุนกระุนบระเพ็ดคือบานเนะท่าค่ะกินเบา,บา หวานเท่ากับเบาหนกค่ะไอติมคนละแท่งวิ่งแฮปเรียห้าเป็นนักทิสไอไอซ์ครีมไอไอซ์ไอแล้วัสดีมัว กบนหลังจากหมูบานลืมซือม้อเมื่อนี่ยเ่าไปเสืองแอปเปิ้ลก็ลืมลืมบิงไอ,อละครีมไอรัะสลัดืมวัขาวด้วก ช้าฟิย่าเนาะเบคอนอร่อยมากมากเนาะอร่อยมากมากสำหรับคนอ้วนสองหมื่กว่า มาร์ควินสนะะ์ถ้าได้ดูคุณเป็นไอดอลน,นะคะบ <c oughs> อบ,บังมากวินกินเขา ich glaube, davon kriege ich Rückenschmerzen, wenn ich dazu so muss. Dann komme ich besser. Dann komme ich besser. Ah, der kommt dran. Tila, ja. Eistuck. Eistuck, Balkon. Ich muss so krank ah. nein, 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 nein. Ich, ich nehme Aber du bist sehr, sehr gut. Ja, ja. Und ich nehme hier sehr gut Becken. Wow, sehr lecker, oder? Immer noch einen Backkaugartson für dich. Boah, wie leid. Ist ja noch ein bisschen lang, Yeah, mm -hmm. Salad, oh, okay. Wir haben da gefüttert, als ob es keinen Morgen gibt. Mm -hmm. mm. Das können wir nämlich am besten. Dann machen wir auch die Horn. Jetzt mal ein Solo für Wann? Mhm. Ja. ก็ซ้ำนี่ก่อนนะคะต่พอกันไม่คลิปต่อไปค่ะวันนี้ก็กินสลัดที่เหลืออยู่ค่ะก <c oughs> ินเขาวแซ่บๆทุกคนนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ This ice cream Yeah for me. You want? <c oughs> <c oughs> It's too cold for you. No, not too cold. Maybe you will come ill. No, <laughs> oh, not oh, oh, eat all. Oh, oh, oh.